อันนี้เป็นยำรวมมิตรทะเลค่ะ นี่เราจะตำตีนไก่ค่ะ แทะตีนไก่ค่ะ โอแกงคั่วหอยขมค่ะทุกคน น่ากินมากๆเลยค่ะทอดปีกไก่ทอดน้ำปลาเมนูนี้มาแล้วค่ะ เมนูสุดท้ายค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ตุ๊กก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่เชียงใหม่นะคะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงจังหวัดตากแล้วค่ะ ได้เวลาทานมื้อเที่ยงแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะแวะทานมื้อเที่ยงที่ตากก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามากินส้มตำกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่บ้านผักรักตะวันนะคะ ทุกคนจุดพักรถค่ะ กินส้มตำกันค่ะ ทานส้มตำค่ะ มื้อเที่ยง มื้อเที่ยงค่ะ มีชุดแมวขายด้วย มาถึงหาชุดแมวเลยเหรอคะ ไปค่ะ เข้าไปข้างในกันค่ะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็น บ้านรักตะวันจังหวัดตากค่ะ นี่มีน้ำตกด้วยบรรยากาศบริเวณร้าน
ตำถั่วตำปู
ได้ทุกตำเลยค่ะ
ปูปลาร้าแล้วกันเนาะ
จ้ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
จิ้ม
มีส้มตำ
ตำ
แล้วก็มีพวกยำ ยำวุ้นเส้นทะเล แล้วแกงคั่ว หอยขม แกงคั่วหอยขม ตำปูปลาร้า ตำไทย เรารับออเดอร์เสร็จเรียบร้อย รอน้องมารับออเดอร์ค่ะ
ยำวุ้นเส้นทะเลหนึ่งที่นะคะ
ค่ะ
แกงคั่วหอยขมหนึ่งที่นะคะ แล้วก็ปีกไก่ทอดน้ำปลาหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ข้าวสวยข้าวเหนียวสองหรือว่าหนึ่งคะ ข้าวเหนียวหกเอาสองค่ะ
ข้าวสวยสองเหนียวสอง
แล้วก็ข้าวสวยสองนะคะ น้ำเปล่าขวดใหญ่หนึ่งนะคะ แล้วก็น้ำอัดลมขวดเล็กหนึ่งได้ค่ะน้ำแข็งนี่เอาเป็นแก้วให้พี่ใช่ไหมหรือว่ามาเป็นลูก
ค่ะ
ลูกค้าจะรับเป็นถังหรือว่าเป็นแก้วคะเป็นถัง
เป็นแก้ว เป็นแก้วค่ะ
เป็นถัง
เออเป็นถังก็ได้ค่ะ เป็นถังก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ งั้นหนูขอเก็บเลยนะคะ ได้
ได้ค่ะ นี่เราได้โต๊ะบริเวณด้านในคนเขาก็เยอะมากเลยค่ะ ทางร้านเขานะคะทุกคน นะ ระหว่างที่นั่งรออาหารนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศของรอบๆร้านค่ะ พามาชมน้ำตกสวยๆนะคะ ร้านผักรักตะวันก็จะอยู่ติดปั๊มน้ำมันเลยค่ะ อยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ พี่ตุ๊กเห็นป้ายร้านส้มตำตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ หิวส้มตำทันทีเลยค่ะเพื่อนๆ ไปที่ไหนก็ไม่พ้นเมนูส้มตำนะคะ ไม่ว่าจะขึ้นเหนือล่องใต้ หรือไปตะวันออกนะคะ เป็นเมนูประจำตัวแล้วค่ะเพื่อนๆ ขาดไม่ได้ค่ะ ความแซ่บความนัวความอร่อยนะคะ บรรยากาศดีน้ำตกสวยมากๆเลยค่ะ ผ่อนคลายไปด้วยค่ะ อากาศร้อนๆนะคะ ทุกคนมาดูน้ำตกก็จะผ่อนคลายค่ะ ในระหว่างนี้อาหารก็เริ่มทยอยมาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่ตุ๊กจะไปเอาผักก่อนนะคะ เพราะว่าผักเราต้องไปตักเองค่ะไปหยิบเองค่ะว่าเราอยากได้แบบไหนก็ตักเอามาเลยค่ะ
ได้ อันนี้จะเป็นกวางตุ้งนะคะ ผัก เครื่องเคียงใช่ แล้วก็เอาผัก อันนี้ผักไปกินกับส้มตำเราตักเองนะคะทุกคน แล้วก็เอาโหระพามาด้วย พอแล้วไม่ต้องเยอะค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
นี่คือถั่วค่ะ
แค่นี้นะ
ใช่พอแล้วเอาโหระพาหน่อยนึงค่ะ ไปเรียบร้อยค่ะ เราไว้แค่นี้นะคะ เมนูแรกค่ะ อันนี้เป็นยำรวมมิตรทะเลค่ะ ตำปลาร้าค่ะ
เดี๋ยวจะไม่ค่อยเดี๋ยวหนูจะไม่ได้กิน
น่ากินมากเลย ว้าว มาค่ะ มาค่ะ อืมนัวมากเลย
ไม่ได้นะ
อร่อย ปลาร้าถึง
ไม่ไม่ไม่เสียดาย
ยังนัวเลยค่ะทุกคน ตำปลาร้าค่ะ แล้วเมนูนี้ก็มาอีกแล้วค่ะ ทุกคนเป็นส้มตำนะคะ อันนี้เราจะตำตีนไก่ค่ะ
นัวดีพี่
แทะตีนไก่ค่ะ น้ำปลาร้านี่สุดยอดเลยค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ กินส้มตำกับบรรยากาศดีๆค่ะทุกคน น้ำตก นั่งติดน้ำตก น้ำติดน้ำตก อันนี้เป็นเมนูแกงคั่วหอยขมค่ะทุกคน น่ากินมากๆเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ มากินด้วยกันค่ะ ก็มาครบแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ
มีอะไรบ้าง
วันนี้เรากินแบบรีบๆ เหลือปีกไก่ทอดน้ำปลาอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทุกอย่างพร้อมค่ะ คนกินก็พร้อมกินแล้วค่ะทุกคน มากินข้าวด้วยกันค่ะ โอ้ร้อนๆ ปีกไก่ทอดน้ำปลาเมนูนี้มาแล้วค่ะ เมนูสุดท้ายค่ะ อาหารมาครบทุกอย่างแล้วค่ะ ตอนนี้
พี่ตุ๊กขอตัวทานข้าวก่อนนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ มากินส้มตำอร่อยๆกับพี่ตุ๊กกันค่ะ มื้อเที่ยงที่แสนอร่อยค่ะ วันนี้เราออกจากกรุงเทพก็ตีห้าเลยนะคะเพื่อนๆ มาถึงจังหวัดตากก็ได้เวลามื้อเที่ยงพอดีเลยค่ะ เราทานอาหารจนหมดทุกอย่างเลยค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากๆค่ะ
ด้านนี้เขาก็จะมีของฝาก ไปห้องน้ำก่อนก็ได้ อ่ะห้องน้ำเลยก็ได้ แล้วก็มีของฝากเยอะแยะเลยค่ะ ข้างบนก็จะเป็นที่พัก บ้านพักรักตะวันไปค่ะ เข้าห้องน้ำก่อน ก็ออกจากร้านอาหารแล้วค่ะ
เราก็เดินทางต่อค่ะ ไปถึงเชียงใหม่ก็น่าจะมืดนะคะเพื่อนๆ เดินทางไปอีกยาวไกลค่ะ กว่าจะถึงค่ะ ก็จะแวะเที่ยวอีกหลายจุดอยู่ค่ะเพื่อนๆ จริงๆแล้ววันนี้พี่ตุ๊กมี plan ว่าจะไปเที่ยวดูสวนดอกไม้นะคะที่เชียงใหม่ค่ะ แต่ไม่รู้จะไปทันไหม ถ้าไปไม่ทันก็ชมวิวชมบรรยากาศสวยๆของจังหวัดตากไปก่อนนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะที่มารับชมค่ะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปเพื่อนๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้รับชมคลิปใหม่ก่อนใครๆค่ะ วันนี้พี่ตุ๊กขอตัวไป ก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ